เฮ้ยน้องๆ กูมีข่าวดีจะมาบอกพวกมึงว่ะ คือในตอนนี้เนี่ย ช่องของผมอ่ะมียอดผู้ติดตามถึง ห้าหมื่น subscriber เบอร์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  ตบมือสิครับ รอใครตัดริบบิ้นน่ะ ต้องกราบขอบพระคุณทุกคนอีกครั้งนะครับ ที่ช่วยสนับสนุนผมมาถึงจุดนี้ได้ เพราะฉะนั้นผมจะฉลอง ห้าหมื่น sub โดยการทำ คิว แอนด์ เอ ดีไหม ดีแหละ ทุกคนเนี่ยสามารถคอมเมนต์ถามมาได้เลยนะครับ ว่าอยากถามอะไรเกี่ยวกับผม แต่ว่ามีข้อแม้อย่างหนึ่งพวกมึงต้องถามหนึ่งข้อพอนะครับ เข้าใจนะ ถ้าไม่เข้าใจเนี่ย เดี๋ยวกูจับต่อแม่งเลย ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้นะครับ ผมขอ หนึ่งพัน ไลค์แล้วกัน ไม่ขออะไรมากเลยนะครับ ช่วยกดไลค์หน่อยได้ปะล่ะ ได้ปะล่ะ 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 แล้ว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  มองถ้วยอะไรครับน้อง โอเคก็สวีดัสสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในเกม Minecraft ที่ทุกคนรักมากอีกเช่นเคยนะฮะ ซึ่งวันนี้เรามาเล่น mod ที่มีชื่อว่า Fast Fredbear mod นี้ก็จะอารมณ์คล้ายๆ Five Nights at Freddy เลยนะครับ เพราะว่า mod นี้เนี่ยมันเกี่ยวกับหมี ดูสิครับ แม่งให้หัวหมีมา มันเอาใส่ได้ปะ
Nope.
อ้าว ทำไมมันใส่ไม่ได้วะ เออช่างมันเถอะ เอาเป็นว่า mod นี้ค่อนข้างจะน่ากลัวอย่างแน่นอน เพราะว่า mod นี้เนี่ยคนสร้างเดียวกับ mod พระเจ้า แล้วก็ mod Inside Your System ด้วยครับ นั่นแหละครับ ผมว่า mod นี้เนี่ยค่อนข้างจะน่ากลัวอย่างแน่นอนนะ อันนี้กูไม่รู้นะครับว่ามันจะน่ากลัวจริงหรือไม่นะ แต่ผมคิดว่าน่าจะน่ากลัวแหละนะครับ คนสร้างเดียวกันอะนะ กูพูดใครวะเนี่ย แล้วมันเอาไว้ทำอะไรวะ อุ้ย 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 เอ้ย เดี๋ยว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  อุ้ย ฝนอะไรวะเนี่ย อุ้ย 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 เสียงอะไรอะ ปรากฏการณ์อะไรวะเนี่ย เป็นฝีมือของไอหมีเหรอวะ ชิบหายแล้วไงทุกคน ชิบหายของจริงละ ผมว่าคลิปนี้เนี่ย น่าจะมีสิ่งเหนือธรรมชาติเยอะอย่างแน่นอนเลยอะ แม่งเอ้ย ตอนแรกเนี่ยผมคิดภารกิจไว้แล้วนะ ที่จะมาทำคลิปนี้เนี่ย แต่ดูจากสถานการณ์เมื่อกี้แล้วเนี่ย น่าจะไม่รอด โอเค เราไปตามมาโอ้โอ้ย ใครแม่งพูดอะไรนักหนาวะ พ่อมึงแดกระฆังไปหรือไง ฮะ เออเมื่อกี้ผมพูดเล่นนะพี่ เมื่อกี้ผมพูดลอยๆครับ ถ้าพี่หมีฟังอยู่เนี่ยผมไม่ได้พูดภาษาไทยนะพี่ ผมพูดภาษาจีน เออเชื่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 อทุย ผมโอ้ยเดี๋ยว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 โอ้ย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  ท่านผู้ชม เมื่อกี้เห็นกับผมไหม น่าจะเห็นกันนะ แม่งใช้คาถาหลวงตาใส่กู อือไม่ไหวแล้ว มาสร้างบ้านเลยแล้วกัน ตรงนี้แหละ นะครับแม่งใกล้จุดเกิดดี อันนี้เราไม่รู้นะครับว่าไอหมีตัวนี้เนี่ยมันจะโผล่มาตอนไหนนะครับตอนนี้ผมค่อนข้างจะระแวงเลยนะเพราะว่าไอหมีตัวนี้เนี่ยผมเห็นผ่านๆใน TikTok นะครับว่า มันวิ่งเร็วมาก อารมณ์เหมือนแบบ คุณยายสปีดอะ คือแบบมันวิ่งเร็วขนาดนั้นเลยเว้ย โอ้โห อันนี้กูก็เสียวโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้เอ้ยเดี๋ยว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 ดู เดี๋ยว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 อะไรเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยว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  เฮ้ย มีเสียงด้วย โอ้ช่างแม่งเถอะรำคาญหูใช่ไหม เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมเสียงเพลงมันคุ้นๆจังวะ เฮ้ยมันเหมือน Five Nights at Freddy's เลยเสียงแบบเนี้ย อันนี้ผมเคยเล่นนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรเนี่ย อะไรครับ อะไรครับเนี่ย โอ้ย นานไง ผมว่ามันน่าจะมาแล้วแหละเสียงเพลงแบบนี้นะ เชื่อผมไหม อันนี้เซนมันบอกมานะ อย่าเพิ่งมาเลยเว้ยเพื่อน กูขอสร้างบ้านที่เสร็จก่อน <laughs> โอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ย เอิ่ม เมื่อกี้มันโผล่มาตอนไหนวะ อืม โอ้โห มันทำลายโอ้ยอะไรวะ เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยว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  โอ้โห เฮ้ยมันหนักจังอะ เอาละครับท่านผู้ชมผมรู้สึกว่าไอหมีตัวนี้เนี่ยน่าจะเป็นหมีจากเทพเจ้านะครับ ผมรู้สึกอย่างนั้นเลยนะ เพราะว่าดูพลังที่ผ่านมาเนี่ย มันเกินกว่าพระเจ้าแน่นอนอ่ะอืมอันนี้กูพูดอวยเลยนะครับ อวยคมเลยอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย เนี่ยมันไม่ใช่หมีธรรมดาแล้วครับ อะไรเนี่ย พลังมนต์ดำอะไรวะ ใจะเย็นๆนะไอ้หนุ่ม แล้วมันจะโผล่มาอีกปะวะ เออ เรายังไม่เห็นตัวมันเลยนะ แม่ง jump scare เลยวะ โอ้ย โอ้โหโอ้ยเดี๋ยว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 โอ้ย เดี๋ยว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 ไอ้ โอ้ โอ้โหบ้านกู อาร์ ไอ พี สามวิเลยอย่างงี้ โอเคงั้นผมไปลงถ้ำเลยแล้วกันเออสร้างบ้านมันก็ไร้ประโยชน์เลยอย่างเงี้ยโอ้โหตอนแรกนึกว่ามันจะปกป้องได้นะ โอ้โหไปไปมาๆเนี่ย <laughs> ไม่เหลือซากเลยครับ เละเป็นขี้ ใต้บ้านเรามีถ้ำนะครับ มา ขอดูหน่อยว่าเป็นถ้ำใหญ่หรือไม่นะครับ รู้สึกเหมือนจะไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่เลยมั้งเนี่ย เอาละครับ ได้ยินเสียงอะไรแปลกๆอีกแล้ว หวังว่ามันจะไม่โผล่มาในถ้ำนะ หวังว่าแบบนั้นนะ นอนดีกว่า <coughs> อืม ปลอดภัย แต่ว่า ขอรีโนเวทบ้านซะหน่อย <laughs> ให้มันดูเป็นบ้านหน่อยนะครับ อ่าไม่ต้องสวยแล้ว นะ นี่สร้างบ้านเป็นหินเลยนะครับคนจริง ไม่กระทิงแดง แล้วก็ ประตู นี่ ให้มันดูเป็นบ้านเป็นคนหน่อยเวลาใครผ่านมาเนี่ยจะได้ดูออกว่ามันเป็นบ้านนะครับ <laughs> กูเล่นคนเดียวนี่หว่า มาครับท่านผู้ชม เรามาหาเพชรกันต่อดีกว่า ตอนนี้เนี่ยเราอยากได้เพชรมากเลยนะครับ เพื่อที่จะทำปืน แต่ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าทำแล้วเนี่ยจะได้ยิงมันหรือเปล่า นั่นน่ะสิ จะได้ยิงมันหรือเปล่า <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไร ผมจะพยายามแล้วกันนะ นี่พูดซะหล่อ ไอ้ซ่าส โอเค ค่อยๆขุดไปนะครับ อ่า เก็บหินอันนี้ด้วยนะครับ ไอหินอันนี้เนี่ยเป็นส่วนสำคัญที่เอาไว้ทำปืนได้นะครับ อันนี้กูเพิ่งรู้นะเนี่ย เออ ว่าไอหินเนี่ยแม่งมีประโยชน์ด้วย <laughs> โอเค ถือว่ามีประโยชน์แล้วกัน เฮ้ย โอ้โห ใจเย็นพี่ ตะโกนดังจังอ่ะ ตะโกนโคตรดังเลยอ่ะ โอ้โห ตะโกนดังเกิน โอเค ตัน เราต้องขุดเองแล้วนะครับ มา ขุดเองเลย ตรงเนี้ย เย้ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห แม่งล่อกูคาถ้ำเลยครับน้องๆ ดูดิ โอ้โห สงสัยแบบนี้ผมจะคราฟปืนแล้วไร้ประโยชน์แน่นอนเลยอ่ะ งั้นผมเปลี่ยนเป้าหมายเลยแล้วกัน ผมจะถ่ายรูปอย่างเดียวแล้วกันนะครับ ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าจะถ่ายได้หรือเปล่านะครับ อืม มา กูจะถ่ายรูปอย่างเดียวเลยมา ไอ้เย็ดเค เรามาครับกล้องกันดีกว่าครับ กล้องมันคราฟยังไงว่ากล้องเนี่ย ไหนดูซิ ไม่น่าใช้เพชรหรอกมั้ง โอเคจริงด้วยครับ ง่ายอยู่ แบบนี้ปรับเรียบร้อย สวยงามครับ แค่นี้ก็รอมันโผล่มาแค่นั้นนะครับ แต่ว่าเราต้องมีกระดาษก่อนนะ ถ้าเราไม่มีกระดาษเนี่ย มันก็จะถ่ายรูปไม่ได้นะครับ นี่ครับ อ้อย เราจะต้องเอาอ้อยไปทำกระดาษนะฮะ อ่า ไป let's go คราวนี้แหละ เหลือแค่ตั้งถิ่นฐานนะครับ อ่า จะถ่ายรูปให้ดู เรียบร้อย อ่า นี่เราได้เป็นอัลบั้มแบบนี้เลยนะครับ ค่อนข้างจะเจ๋งนะ มอนนี้ โอเคครับท่านผู้ชม เรามาสร้างถิ่นฐานกันเลยดีกว่า เนื่องจากตัวมันเนี่ยสามารถทำลายบล็อกได้นะครับ เราจะต้องสร้างถิ่นฐานให้มันหนาๆเลยแล้วกัน มาเริ่มเลยนะ แต่ว่าในระหว่างสร้างฐานเนี่ยก็จะมีพลังเหนือธรรมชาติของมันอยู่นะครับ ที่เราไม่สามารถคาดคะเนได้ ส่วนมากพลังของมันเนี่ยมันจะเป็นภาพลวงตานะครับ มันจะทำอะไรเราไม่ได้ หรือเปล่า กูไม่แน่ใจนะครับ กูพูดมั่ว <laughs> นั่นไงกูว่าแล้ว โอ้ ใจเย็นนะครับ มันคือภาพลวงตา อ่า <laughs> เฮ้ย ตอนนี้ถิ่นฐานของผมก็ใกล้จะเป็นกำแพงเมืองจีนแล้วนะครับ เวลามันโผล่มาเนี่ยบอกเลย มันน่าจะเข้าไม่ได้แน่นอนนะครับ เข้าไม่ได้ก็เฮียแหละ <laughs> โอเค โอเค เห็นไหมมันร้องใหญ่เลยทุกคนเห็นป่ะ โอเค เตรียมตัวนะครับทุกคน อันนี้มันเป็นเสียงเฟสสุดท้ายก่อนที่มันจะมานะครับ เดี๋ยวมันก็มีเสียง Five Nights at Freddy's มาแน่นอนนะครับ รอดูได้เลย อันนี้ผมรู้ mechanic ของมันแล้วนะ เออ นี่ไงมาแล้วเสียงนี้ รอเลยครับ รอเลยครับท่านผู้ชม มันจะหยุดอุ้ย เฮ้ยเดี๋ยวไอ้เหี้ยกระดาษอยู่ไหน กระดาษ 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 มันมาแน่ มันมาแน่ นี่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 เสียงมันมาแล้ว โอเค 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 นี่ไหนวะ ถ้ามันได้ยินเสียงตึงๆเนี่ยมันมาแน่นอน โอ้ย เดี๋ยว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  นั่นไง มันมีเสียงแล้ว นั่นไง ไอ้เหี้ยโว้โห